กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงหนวดวันพ่อครับ โอ้โห วันนี้ตอนแรกลุงหนวดตั้งใจว่าจะจัดกิจกรรมแคนนะครับ แต่ไม่ทันจริงๆครับ ขออนุญาตไปเที่ยวก่อนแล้วกันครับ อี พี นี้ลุงหนวดเจออะไรครับเนี่ย ขับรถล่ออย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบครับ ต้องยอมเสี่ยงครับลุงว่า มันล็อกเป้านี่ครับ คิวฟรีไปครับหนึ่งตัว
Quadra kill.
เอาเพื่อนดาวครับ เพื่อนดาวครับ เพื่อนดาวครับ ไปครับ ล่าต่อครับ เฮ้ย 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 ตีมันมาครับ ตีมันมาครับ โอ้โห จ่ออย่างเร็ว หนึ่งกระบอก สองกระบอกนะครับ ก็มาดิครับ จะชาร์จ จะชาร์จเหรอ ชาร์จเหรอครับ ก็มาดิครับ ลูกเป็นหนึ่งซ้ำก่อนครับ อื้อหือ ไม่ไหว ไม่ไหว กอกมากอกมาอีกครับ โอ้ เจาะชีวิตเพื่อน ช่วยชีวิตเพื่อนน่าดูเลย โอ้โห หวานเจี๊ยบ โอ้ มีซ้ำ มีซ้ำด้วยครับ เอาให้เต็มที่ครับ ซ้ำให้เต็มที่ ไปละ โอ้โห โชคดี โชคดียังบวกครับ แต่บวกโคตรน้อยเลย ได้มาห้าคิว คิว คิวไม่สำคัญเท่ากับระยะเวลาในการอยู่รอดนะครับ ฮ่า ได้เวลาที่เราจะต้อง ลงแรงสี่หนึ่งหรือสี่สองแล้วสินะ มินมาพอดีครับ น้องมินคนดังมาอีกแล้วครับ จังหวะแบบนี้เราก็ต้องจัดหนักๆครับ เพราะว่าเราลงสี่ ทีมสี่แล้วบวกน้อย โดยสเต็ปของลุงหนวดแล้วจะต้องจัด สี่หนึ่ง สองหนึ่ง หรือ สี่สอง ปิดเลยครับ ไม่ชวนใครละ เดี๋ยวมาดูครับว่า อี พี นี้ลุงกับน้องมินเนี่ย ลงแรงสี่สองเนี่ยระดับเกรดห้าดาวนะครับ อยู่ห้าดาว น้องมินน่าจะแต้มมากกว่าลุงนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าอี
ไหนอะ
พี เนี้ยเราจะบวกหรือ เราจะลบหรือลุงหนวดจะพาน้องมินร้องไห้กันแน่ครับ
ใช่ใช่
รับชมเลยดีกว่าครับ ตึงๆ ตึงๆ สี่สองครับ
โอ้ย โอ้ย ผมผมหนีนะผมหนีมาเออเนี่ยอะไรวะตู้ ตู้ ตู้ ตู้อะไร สามสามนิดๆเลยอะ มีตัวกับผมด้วยตัวนึงอ่ะ อุ้ย อุ้ยปืนปืน
ขอของหน่อย
ระเบิดน้ำแข็งนะ ทีเดียววูบเลยนะ วูบเลยนะทีเดียวอ่ะ โอ้ยเขาคมกว่าไม่ใช่เขาคมกว่าดิเขาว่าเขาเล่นนานแล้วอ่ะ ผมก็ยังไม่ เขาเลขอ่ะ มือมันยังไม่ชินอ่ะ ว้า <coughs> เฮ้ยเมื่อกี้เหรียญ โอ้ย ลุงว่ากลับไปเอาเหรียญไหมอะ งั้นสอน ลุงเก่งอ่ะ เฮ้ย ลุงกระโดดอีก นะ ก็มีผมก็ได้ ผมก็ทำ กัน ข่าว ความ รีบไปชุบเลยเดี๋ยวมันหมด เลย ชุบออกร้อยเลย แล้ววงฟ้านะ วงฟ้า มีตัวหรือเปล่า มีตัวไหมอะ แน่อะขึ้นแดงแต่ไม่มีตัว บ้าน บ้านลุงเขาทำอะไรกันอ่ะ ยังยัง ไม่ airdrop เฮ้ยนี่ไง เอ็กซ์ เอ็ม แปด กระโดดโขบยิง โอ้ ผมเอา airdrop แป๊บนึงเดี๋ยวดิดไป เอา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  เอาลูก ตายมาก ช่วยแล้ว
Double kill.
เอาหมดแล้ว เอา ขึ้นเท้า เท้าเท้า ไหนอ่ะ
Triple kill.
โอ้ยที่ใหม่ที่ใหม่ที่ใหม่แน่เลย
Quadra kill. Dominating.
ว่าจะพาน้องมินมาบูนะครับ สี่สอง ชิวๆกันเลย น้องมินมีตัวมิน มาอยู่หน้าลุงเลยดีกว่า
ไม่นะตรงร่มอ่ะตรงร่มอ่ะ
ไปตรงนั้น
stream อยู่อ่ะ
ก็
ทำไมตามชอบสอนจังนะเล่นเกมเล่นเกมได้มากเลย
ลุงบอกแล้วเกมนี้เอาแค่ top สิบก็พอแล้ว
เล่นไป
แล้วมีเสียงด้วยนะ มีเสียงยิงไง
ไหนอ่ะ อ่ะ ออก ไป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  เอาข้างโอ้กด
ไปตรงนั้น
ลงไม่มีตังค์แล้วนะไม่มีตังค์นะ มาไหมมาดิดไหม เฮ้ยดิดเข้าบ้าน ไป ตู้ตู้ไหม ตู้มีตู้มีตู้มีตู้ตรงป้ายอ่ะมี
Team Wipeout.
วางประตูวาร์ปแล้ว
มีปุ๋ยอ่ะ ได้ได้ได้ลุงขอเหรียญหน่อยขอเหรียญหน่อย บนบ้านมีตัวไหมมันชั้นสองอ่ะสองมีไหมอ่ะ ให้ของเอ้ย ตรงไหนตรงไหนตรงไหน โอ้ย เกือบตาย ขอเหรียญหน่อยอยากได้ปืนขอเหรียญหน่อย ไอเดีย ขอเหรียญหน่อย แบบนะ มันเอาแล้วแน่เลย ไม่ถึงไอ้วบักอีกแล้ว โอ้ย ชุบได้ไหมอ่ะ ต้องไปชุบตู้อย่างเดียวเลย ลงมาตั้งให้ว่าไม่ได้ ต้องรีบชุบอะเหมือนเห็นตัวอีกอะ กันครับ ลุงมีเครื่องดีดไหม มีอะไรบ้างอะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
ต้นไหนอ่ะ คนละที่แน่เลย นั่นไง โทกันยัดเลย ตาย ไปคือเนี่ยยังติดอยู่เลยอ่ะ ลุงเขาบอก
Killing spree.